สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยเช่นเคยนะครับมิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစာနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 52 นะครับนำเสนอเรื่องการถามทางครับ
คำว่าการถามทางภาษาเมียนมาพูดว่าလမ်းမေးခြင်းလမ်းမေးခြင်း
สนทนาเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง
ရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာန
ดิฉัน
ကျမကျမ
รถไฟ
လျှပ်စစ်ရထားလျှပ်စစ်ရထား
สถานีรถไฟ
ဘူတာရုံဘူတာရုံ
มาต่อ
ဆက်လာဆက်လာ
ออก
ဆက်လာ
ออก
ထွက်ထွက်
ด้านซ้าย
ဘယ်ဘက်ဘယ်ဘက်
ทางออก
ထွက်ပေါက်ထွက်ပေါက်
ลงมา
ဆင်းလာဆင်းလာဆင်းလာ
ก่อนอื่น
အရင်အရင်
ตามเส้นทาง
လမ်းထဲလမ်းထဲ
50 เมตร
မီတာ50
ประมาณ
လောက်လောက်
ตรงตรง
တဲ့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 
เดินเข้ามา
လျှောက်ဝင်လာလျှောက်ဝင်လာ
มาถึงหรือ มาถึงหรือไปถึง
ရောက်ရောက်
สถานที่แห่งนั้น
အဲ့ဒီနေရာအဲ့ဒီနေရာ
อาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง
အဆောက်အဦး
ข้างหรือด้านข้าง
ဘေးဘေး
เส้นทางเล็กๆหรือตรอกหรือซอย
လမ်းကြားလေးလမ်းကြားလေး
ม
လေး
องเห็นหรือพบเจอ
တွေ့တွေ့
เข้า
ဝင်ဝင်
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ
ဟယ်လို ကျမဖယားထိုင်းလျှပ်စစ်ရထားဘူတာရုံကနေအဲ့ဒီကိုဘယ်လိုဆက်လာရမလဲ
ဘူတာရုံကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုထွက်တဲ့ဘယ်ဘက်ကထွက်ပေါက်ကနေဆင်းလာပါ
ဘယ်ဘက်ထွက်ပေါက်ကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုအရင်ဆင်းလာရမယ်
ပြီးရင်လမ်းထဲကိုမီတာ50လောက်တည့်တည့်လျှောက်ဝင်လာပါ
မီတာ50လောက်လျှောက်ဝင်လာပြီးရင်ရောက်ပါပြီလား
အဲ့ဒီနေရာလောက်မှာအဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးတွေ့ပါမယ်
ဟုတ်ကဲ့အဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးထဲဝင်ရမလား
ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလမ်းလေးကရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
ကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဟယ်လိုရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနလားရှင့်
ฮัลโหลสถานีวิทยุหรือเปล่าคะ
ဟုတ်ပါတယ်အမိန့်ရှိပါခင်ဗျာ
ครับ
ကျမဖယားထိုင်းလျှပ်စစ်ရထားဘူတာရုံကနေအဲ့ဒီကိုဘယ်လိုဆက်လာရမလဲ
จากสถานีรถไฟฟ้าพญาไทดิฉันจะมาที่นั่นได้อย่างไรคะ
ဘူတာရုံကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုထွက်တဲ့ဘယ်ဘက်ကထွက်ပေါက်ကနေဆင်းလာပါ
จากสถานีรถไฟฟ้าให้ลงมาจากทางออกด้านซ้ายมือที่จะออกมาถนนศรีอยุธยาครับ
ဘယ်ဘက်ထွက်ပေါက်ကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုအရင်ဆင်းလာရမယ်
จะต้องลงมาที่ถนนศรีอยุธยาด้านซ้ายมือก่อน
ပြီးရင်လမ်းထဲကိုမီတာ50လောက်တည့်တည့်လျှောက်ဝင်လာပါ
จากนั้นให้เดินตรงมาตามเส้นทางประมาณ50เมตรครับ
မီတာ50လောက်လျှောက်ဝင်လာပြီးရင်ရောက်ပါပြီလား
ถ้าเดินถึงเลยหรือคะ
အဲ့ဒီနေရာလောက်မှာအဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးတွေ့ပါမယ်
ช่วงตรงนั้นจะเจอซอยเล็กๆข้างอาคารครับ
ဟုတ်ကဲ့အဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးထဲဝင်ရမလား
ค่ะจะต้องเข้าไปในซอยข้าง
ရမလား
ค่ะจะต้องเข้าไปในซอยข้างๆอาคารนั้นหรอคะ
ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလမ်းလေးကရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
ใช่ครับซอยนั้นเป็นทางที่เข้ามาสถานีวิทยุครับ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
ขอบคุณ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင့်
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะ Hello ရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနလားရှင်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ฮัลโหล สถานีวิทยุคะ
ในประโยคนี้คำว่า hello เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่พูดเมื่อรับโทรศัพท์แปลได้ว่า hello ရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနแปลได้ว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงใช้วางไว้ท้ายประโยคคำถามแปลได้ว่าไหมใช่หรือไม่ชิเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้หญิงแปลได้ว่าคะค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ทบทวนประโยคอีกครั้ง
ศึกษา
ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า Hello ရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနလားရှင်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ฮัลโหล สถานีวิทยุหรือเปล่าคะ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ပါတယ်အမိန့်ရှိပါခင်ဗျာ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาจะได้ว่า มีคำสั่ง ทำเถอะ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်တယ်เป็นคำตอบรับประโยคคำถามใช่หรือไม่แปลได้ว่าใช่ถูกต้องปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้อเมชิแปลได้ว่ามีคำสั่งเมื่อใช้ในการรับสายมักจะสื่อว่ามีอะไรให้รับใช้ปาใช้ตำหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะคิมยาเป็นคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับทบทวนประโยคอีกครั้งว่ายา
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ใช่ครับ มีอะไรให้รับใช้ครับ
ประโยคต่อมานะคะကျမဖယားထိုင်လျှပ်စစ်ရထားဘူတာရုံကနေအဲ့ဒီကိုဘယ်လိုဆက်လာရမလဲ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า พญาไท รถไฟฟ้า สถานีรถไฟ เริ่มจาก ถึงที่นั่น จะอย่างไร ต้องมาต่อ
ในประโยคนี้คำว่าကျမแปลได้ว่าดิฉันလျှပ်စစ်ရထားแปลได้ว่า รถไฟฟ้าบูตาโยงแปลได้ว่าสถานีรถไฟ กะนี เป็นคำต่อท้ายสถานที่และเวลา แปลว่า เริ่มจาก เอดิโก แปลได้ว่า ถึงที่นั่น เบโล มาเล เป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาคต โดยจะมีคำกริยาใส่ไว้ระหว่างคำว่าเบโลกับคำว่ามาเล แปลว่าโลกับคำว่ามาเล แปลว่าจะอย่างไร เซลายาแปลว่าได้มาต่อหรือต้องมาต่อนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าจะมาพญาไทเลียสิยะทา
แปลเป็นสำนวนไทยจะได้ว่า จากสถานีรถไฟฟ้าพญาไท ดิฉันจะมาที่นั่นได้อย่างไรคะ
ประโยคต่อมานะคะ บูตาယုံကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုထွက်တဲ့ဘယ်ဘက်ကထွက်ပေါက်ကနေဆင်းလာပါကနေဆင်းလာပါ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า สถานีรถไฟ เริ่มจาก ถนนศรีอยุธยา ออก ที่ ด้านซ้าย จาก ทางออก เริ่มจาก ลงมา ทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่า บูตาโยงแปลได้ว่าสถานีรถไฟ กะนี เป็นคำต่อท้ายสถานที่และเวลาแปลว่าเริ่มจาก ซีอยุธยาလမ်းแปลได้ว่าถนนศรีอยุธยา โก เป็นคำแสดงสถานการณ์ของประโยคไม่สามารถแปลตรงตัวได้เป็นภาษาไทย ถ้วยแปลได้ว่าออก แต่ เป็นคำขยายคำนาม เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาวางไว้ข้างหน้าคำแต่เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่งอัน เบเบซึ่งอัน เบเบแปลว่าด้านซ้าย กาแปลว่าจาก ทวเป้าแปลว่าทางออก ซินลาแปลว่าลงมา ป่าใช้ตำหลังคำกริยาหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าบูตาโยงกานีซีอยุธยาလမ်းကိုထွက်တဲ့ဘယ်ဘက်ကထွက်ပေါက်ကနေဆင်းလာပါ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จากสถานีรถทางออกด้านซ้ายมือที่จะออกมาถนนศรีอยุธยาครับ
ประโยคต่อมานะคะเบเบ้ထွက်ပေါက်ကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုအရင်ဆင်းလာရမယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ด้านซ้าย ทางออก เริ่มจาก ด้านซ้าย ทางออก เริ่มจาก ถนนศรีอยุธยา ก่อนอื่น ลงมาจะต้อง
ในประโยคนี้คำว่า เบเบแปลว่าด้านซ้าย ထွက်เป้าแปลว่าทางออก เป็นคำต่อท้ายสถานที่และเวลาแปลว่าเริ่มจาก อยินแปลได้ว่าก่อนอื่น ซินลาแปลว่าลงมา ยะเมแปลได้ว่าจะต้องนะคะจะต้องนะคะทบทวนประโยคครั้งว่าเบเบ้ထွက်ပေါက်ကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုအရင်ဆင်းလာရမယ်
แปลเป็นสำนวนไทยว่า จะต้องลงมาที่ถนนศรีอยุธยาจากทางออกด้านซ้ายมือก่อน คุณผู้ฟังนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะပြီးရင်လမ်းထဲကိုမီတာ50လောက်တည့်တည့်လျှောက်ဝင်လာပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ถ้าเสร็จแล้ว ถนน ข้างใน เมตร ข้างใน เมตร 50 ประมาณ ตรงๆ เดินเข้ามา
ในประโยคนี้คำว่าပြီးရင်แปลได้ว่าถ้าเสร็จแล้วหรือหลังจากนั้นလမ်းแปลว่าถนนไทยมีตาแปลได้ว่าเมตรငါးဆယ်แปลว่า50เล่าแปลว่าประมาณเต้เต้แปลว่าตรงตรงเช่าเวลาแปลว่าเดินเข้ามาเดินเข้ามาป่าใช้ตำหลังคำกริยาลงท้ายประโยคคำสั่งอย่างสุภาพหรือขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะนะคะทบทวนประโยคครั้งว่าပြီးရင်လမ်းထဲကိုမီတာ50လောက်တည့်တည့်လျှောက်ဝင်လာပါ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จากนั้นให้เดินตรงมาตามเส้นทางประมาณ 50 เมตรครับ
ประโยคต่อมานะคะမီတာ50လောက်လျှောက်ဝင်လာပြီးရင်ရောက်ပါပြီလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า เมตร 50 ประมาณ เดินเข้ามา ถ้าเสร็จแล้ว มาถึง เป็นไปแล้ว ไหม
ในประโยคนี้คำว่า มีตา แปลได้ว่าเมต เล่าแปลว่าประมาณ เช่าเวลาแปลว่าเดินเข้ามา ปียินแปลได้ว่าถ้าเสร็จแล้วหรือหลังจากนั้น เย่าแปลได้ว่ามาถึงหรือมาถึงหรือไปถึง ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้ ปีเป็นคำลงท้ายประโยคตามหลังคำกริยาเพื่อสื่อว่า ทำไปแล้วหรือแล้ว ล่าเป็นคำแสดงคำถามใช้วางไว้ท้ายประโยคคำถามแปลได้ว่าไหม ใช่หรือไม่นะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่า မီတာ50လောက်လျှောက်ဝင်လာပြီးရင်ရောက်ပါပြီလား
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ถ้าเดินเข้าไปประมาณ 50 เมตรแล้ว ถึงเลยหรือคะ
ประโยคต่อมานะคะ အဲ့ဒီနေရာလောက်မှာအဆောက်အဦးဘေးကလမ်းကြားလေးတွေ့ပါမယ်
แปลตรงจากภาษาเมียนมานั้น สถานที่ ประมาณ ที่ อาคาร ข้าง เส้นทางเล็กๆ พบเจอ จะ
ในประโยคนี้คำว่า အဲ့ဒီแปลว่าสิ่งนั้น နေရာแปลได้ว่าสิ่งนั้น နေရာแปลได้ว่าสถานที่ เล่าแปลว่าประมาณ มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาใช้ตามหลังคำนามแปลได้ว่าณ ที่ เมื่อแปลว่าอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง เบแปลว่าข้างหรือด้านข้าง กะแปลว่าจาก ลันจาลีแปลว่าเส้นทางเล็กๆหรือตรอกหรือซอย ด้วยแปลว่ามองเห็นหรือพบเจอ ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้ แม่เป็นคำปัจจัยลงท้ายคำกริยาเพื่อให้ประโยคที่สมบูรณ์ใช้ใน ประโยคบอกเล่าในบริบทอนาคต แปลตรงได้ว่าจะนะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าအဲ့ဒီနေရာလောက်မှာအဆောက်အဦးဘေးကလမ်းကြားလေးတွေ့ပါမယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ช่วงตรงนั้นจะเจอซอยเล็กๆ ข้างอาคารครับ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့အဆောက်အဦးဘေးကလမ်းကြားလေးထဲဝင်ရမလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ค่ะ อาคาร ตรงๆว่า ใช่ค่ะ อาคาร ข้าง เส้นทางเล็กๆ ข้างใน เข้า ได้ จะหรือไม่
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับคำพูดหรือคำถาม แปลได้ว่า ဝင်แปลได้ว่าเข้า ยะแปลว่าได้ เมื่อใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลัก จะสื่อว่าทำได้ หรือต้องทำมาล่าเป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาคต แปลได้ว่าจะไหม จะหรือไม่นะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าဟုတ်ကဲ့အဆောက်အဦးဘေးကလမ်းကြားလေးထဲဝင်ရမလား
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ค่ะ จะต้องเข้าไปในซอยข้างๆอาคารนั้น
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလမ်းလေးကရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ครับ สิ่งนั้น ถนนเล็ก สถานีวิทยุกระจายเสียง ถนนที่เข้า กระจายเสียง ถนนที่เข้า
ในประโยคนี้คำว่าလမ်းလေးแปลได้ว่าถนนเล็กก้าเป็นคำแสดงสถานะประธานของประโยควางไว้หลังคำนามไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้เดล่าแปลได้ว่าถนนที่เข้านะคะ ทบทวนประโยคครั้งว่าဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလမ်းလေးကရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
สถานีวิทยุศึกษา
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ใช่ครับ ใช่ครับ ซอยนั้นเป็นทางที่เข้ามาสถานีวิทยุครับ
ประโยคสุดท้ายนะคะကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า ถือเป็นบุญคุณ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าကျေးဇူးတင်แปลได้ว่าถือขอบคุณแต่เป็นคำปัจจัยตามหลังคำกริยาลงท้ายประโยคบอกแล้วเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะทบทวนประโยคครั้งว่าကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
แปลเป็นสำนวนไทยจะได้
တင်ပါတယ်ရှင်
แปลเป็นสำนวนไทยจะได้ว่า ขอบคุณค่ะ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจที่ได้จากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการใช้คำในการบอกตำแหน่งและเส้นทางหลายคำนะคะ เรามาดูขวามือ พูดว่าညာဘက်ကအခန်းသုံးခန်းမြောက်ပါညာဘက်ကအခန်းသုံးခန်းမြောက်ပါถนนที่อยู่ข้างร้านหนังสือพูดว่าစာအုပ်ဆိုင်ရဲ့ဘေးကလမ်းပါစာအုပ်ဆိုင်ရဲ့ဘေးကလမ်းပါตรอกที่อยู่ระหว่างอาคารสองหลังพูดว่าအဆောက်အဦးနှစ်လုံးကြားကလမ်းလေးပါအဆောက်အဦးနှစ်လုံးကြားကလမ်းလေးပါร้านอาหารที่อยู่ตรงกันข้ามกับสถานีรถไฟพูดว่าဘူတာရုံနဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကစားသောက်ဆိုင်ပါဘူတာရုံနဲ့သောက်ဆိုင်ပါဘူတာရုံနဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ကစားသောက်ဆိုင်ပါร้านมินิมาร์ทที่อยู่มุมถนนพูดว่าလမ်းထောင့်ကမီနီစတိုးပါလမ်းร้านอาหารที่อยู่ต้นถนนนั้นดีพูดว่าလမ်းထိပ်ကစားသောက်ဆိုင်ကကောင်းတယ်လမ်းထိပ်ကစားသောက်ဆိုင်ကကောင်းတယ်บ้านเขาอยู่ที่ကကောင်းတယ်บ้านเขาอยู่ที่ท้ายสุดของถนนพูดว่าသူ့အိမ်ကလမ်းအဆုံးမှာရှိတယ်သူ့အိမ်ကလမ်းအဆုံးမှာရှိတယ်นะคะ
ผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ဟယ်လိုရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနလားရှင်
ဟုတ်ပါတယ်အမိန့်ရှိပါခင်ဗျ
ကျမဖယားထိုင်းလျှပ်စစ်ရထားဘူတာရုံကနေအဲ့ဒီကိုဘယ်လိုဆက်လာရမလဲ
စီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုထွက်တဲ့ဘယ်ဘက်ကထွက်ပေါက်ကနေဆင်းလာပါ
ဘယ်ဘက်ထွက်ပေါက်ကနေစီအယုဒ္ဓယလမ်းကိုအရင်ဆင်းလာရမယ်
ပြီးရင်လမ်းထဲကိုမီတာ50လောက်တည့်တည့်လျှောက်ဝင်လာပါ
ဝင်လာပြီးရင်ရောက်ပါပြီလား
အဲ့ဒီနေရာလောက်မှာအဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးတွေ့ပါမယ်
ဟုတ်ကဲ့အဆောက်အဦဘေးကလမ်းကြားလေးထဲဝင်ရမလား
ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီလမ်းလေးကရေဒီယိုအသံလွှင့်ဌာနကိုအသံလွှင့်ဌာနကိုဝင်တဲ့လမ်းပါ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်
สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่า အိမ်ရှိนำเสนอสุภาษิตที่ว่าအိမ်ရှေ့ပူအိမ်နောက်မချမ်းသာ
အိမ်ရှေ့ပူအိမ်နောက်မချမ်းသာแปลตรงว่า หน้าบ้านร้อน หลังบ้านไม่สุขสบายนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือ เองแปลว่า เช่แปลว่าด้านหน้า ปูแปลว่าร้อน เน่าแปลว่าด้านหลัง มาชันตาแปลได้ว่าไม่สุขสบายนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือในขณะที่คนที่อยู่ในห้องหน้าบ้านร้อนใจ คนที่อยู่ในห้องด้านหลังบ้านก็ไม่อาจที่จะอยู่อย่างสบายได้ ซึ่งเปรียบเทียบได้กับ หากคนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้นำร้อนรุ่มหรือคนที่พึ่งพาอาศัยผู้นำนั้น ก็ย่อมอยู่ไม่สุขด้วยเช่นกันนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ เรื่องการถามทางได้จบลงแล้วนะครับ และอาจารย์ตูซาหน่วยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับมิงกลาบาคัมยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึก